สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันพุธนะครับมาเลวันพุธของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะครับวันพุธนะครับ สำหรับมาเลนะครับก็จะมีให้ชมเฉพาะวันพุธแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ละสามครั้งนะครับวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับออกเวลาออกเวลา หกโมง นะหกโมงนะ หกโมงเย็นนะ มาเลยเนาะ ออกหกโมงหกโมงสามสิบห้านาทีราวๆนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับอ่าจดเอาไปเลยนะครับทุกทุกตัวทุกตัวนะอ่าวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาเลวันพุธอ่า พุธเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ <coughs> ออกหกโมงสามสิบห้านาทีหกโมงเย็นนะเจ็ดแปดเก้าเน้นที่เจ็ดกับแปดฟันธงที่แปดนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับส่วนชุดวินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็แปดนะครับใครจะใส่เจ็ดไปด้วยก็ได้นะครับกันไว้นะครับประมาณนี้นะ ก็เกิดนั้นนะครับ <coughs> มาดูใกล้ๆอืม อืมครับ เด่น เจ็ดแปดเก้านะขอเน้นที่เจ็ดกับแปดนะอ่าตามนี้นะครับแปดนะครับฟันธงที่แปดนะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไป ส่วนเจ็ดเนี่ยใครชอบด้วยก็จัดไปส่วนเก้าใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ แปดหนึ่งที่เด่นนะแปดสาม แปดห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดห้า อืม ขอเป็นแปดสี่นะครับ เจ็ดสองนะครับประมาณนี้นะครับชุดเด่นนะใครจะรูดก็วิ่งก็ได้นะครับรูดเจ็ดกับแปดนะครับฟันธงที่แปดนะฟันธงที่แปดนะครับส่วนเก้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับ step ที่หนึ่งก็คือวินนะ step ที่สองก็คือเจาะ step ที่สามก็คือรูดกับวิ่งนะครับใครจะ ชอบ step ไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชอบก็จัดอย่าเอาไปจัดทั้งสาม step นั่นล่ะ ย่อยยับนะประมาณนี้นะครับ ถ้ารูดก็อย่ารูดทั้งสามตัวบนล่างนะครับ ให้รูดสักสองตัว สักตัวหนึ่งยิ่งดีสองตัวก็พอไหวถ้ารูดสามตัวบนล่างนี่ ร้องโอยโอยเลยประมาณนี้นะครับอย่าทำนะอ่าครับ อืม ครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับมาเลวันพุธนะครับมาเลวันพุธวันนี้ก็มีเท่านี้นะ พบกันใหม่วัน วัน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 เสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ